สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ตี๋มีนักเรียน VIP คนล่าสุด คนเนี้ยน้องอั๋นนะ มาเรียน7ตัว9ฐาน ซึ่งบอกตรงเลยพี่ตี๋สอน VIP เป็นคนแรก เพราะว่าคอร์สเพิ่งเปิดเดือนนี้เดือนแรกนะครับ แล้วก็น้องอั๋นนี่สนใจเรื่อง7ตัว9ฐานก็เลยมาเรียนพี่ตี๋แบบ VIP ตอนนี้เรียนเสร็จแล้วนะ เรียนตั้งแต่ตอนเช้านะ ทั้งวันเลยความรู้ของน้องอั๋นเริ่มตั้งแต่เท่าไหร่
ศูนย์ครับ
ศูนย์เลยนะ
พื้นฐานไม่เป็นอะไรเลย
ไม่เป็นอะไรเลย ตอนเรียนก็ยังงงๆ แล้วก็เปิดไพ่มา แต่ไพ่ขึ้นมาดีมากนะ ผลการเรียนจำตอนเปิดไพ่ได้ไหมตอนเช้า
จำได้ครับ
ออกมาเป็นไง
ดีครับบวกครับ
ดีนะ บวกเลยนะ แล้วตอนนี้เรียนจบแล้วนะ ก็ใช้เวลาประมาณตั้งแต่10 โมงตอนนี้5 โมง
5:30จะครึ่งแล้ว
ประมาณ 7-8 ชั่วโมง
ครับ
เดี๋ยวสอนเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ตี๋จะถามอันนะ ว่าการเรียนการสอนวันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเชิญน้องอันเลยครับ
เรียนดีไหมสอนดีไหมสอนดีครับจากไม่เป็นเลยตอนนี้นะ ผมให้ 70% ถึงเกือบ 80% เพราะว่าที่เหลือยังต้องเก็บความรู้อีกเยอะ
70%
ต้องศึกษาอีกเยอะแต่พื้นฐานเนี่ยถือว่าได้สอนดีครับเข้าใจง่าย
เข้าใจง่าย
ครับผมเข้าใจง่ายมากจากคนไม่มีพื้นเลยจากคนที่นั่งอะไรไม่ได้นานๆผมนั่งได้ 7-8 ชั่วโมงถือว่าผมเก่งมาก
นั่งแล้วไม่นั่งธรรมดานั่งพื้นเลยนะ <laughs> เรียนแบบกันเองสุดๆเรียนสุดๆนะนั่งจนเหน็บกินโอ้แบบแต่อันเขาแบบมีสมาธิในการมีความตั้งใจไง
ถือว่าเก่งมากถือว่านั่งได้เก่งมาก ครับ
คือคนตั้งใจเขาจะ มีสมาธิค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่นั่งนานๆได้
ฮะ
นะ แล้วก็เรียนไปเนี่ย อย่างที่พี่ตี๋บอกคือเอาไปใช้แล้วก็ฝึกบ่อยๆ
ครับ
ถ้าเกิดฝึกบ่อยๆมันเกิดความชำนาญเกิดขึ้นแน่นอน
ครับ
นะโอเค แล้วก็ถ้าเกิดน้องอั๋นเขามีช่องทางมีเฟซมีอะไรเดี๋ยวช่วยแชร์ให้ ถ้าเกิดอยาก
ได้
จะแบบมาเอาดีทางนี้เมื่อกี้ดูดวงแล้วปีนี้มัน มาทางนี้แน่นอนเลยนะปีนี้
ครับเดี๋ยวไม่เข้าใจผมต้องมีโทรถามพี่อีกทีแน่นอน
ได้ยินดียินดีโอเคก็จากนี้ไปก็ขออวยพรนะขออวยพรให้อ่านประสบความสำเร็จนะนำวิชาความรู้ที่เรียนไปเอาไปใช้ช่วยเหลือผู้คนนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง
ครับผม ครับผม
ขอให้สุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการในวันนี้และตลอดไปนะครับ
สาธุผมถือว่าเป็นคำอวยพรจากครูบาอาจารย์ผมคนหนึ่งด้วยกัน
โอเค ครับผมโอเคโชคดีโชคดี
ครับผม ต่อไปนี้ผมเรียกพี่ตี๋ว่าก็คืออาจารย์แหละเรียกอาจารย์แล้วผมไม่สนใจ พี่ไม่รับพี่ไม่รับผมไม่รู้ต่างกันไม่กี่ปีแต่ผมก็เรียกพี่อาจารย์แล้วแหละ
แต่ประสบการณ์เมื่อกี้คุยกันส่วนตัวประสบการณ์โชคชนของพี่ตี๋มาก พี่ตี๋นี่ baby baby โอเค
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ถ้าเกิดมีอะไรฝากมีอะไรที่น้องอั๋นเขา เพิ่มเติมเดี๋ยวพี่ตี๋จะมาอัปเดตให้
ได้ครับ
นะ วันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคนต่อไป VIP จะเป็นใครเดี๋ยว
รับมาได้เลยมาเรียนจริงๆอย่ารอ รอคุณจะไม่รู้ถ้ามาแล้วให้รู้ชอบไม่ชอบว่าอีกที
โอเควันนี้ไปก่อนสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
<laughs> ไป